สวัสดีค่ะ FC ทุกท่านค่ะวันนี้ก็มาพบกับจัยซังพารวยอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้ใจจะพาทุกท่านมารับชมแนวทางฮานอยวันที่ 19 ธันวาคม 2567 ค่ะทุกคน ก่อนที่เราจะไปรับชมแนวทางนะคะคำเตือนค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำวิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง และจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ FC ขาแนวทางที่ใจจัดทำขึ้นมาให้ FC ได้รับชมนี้นะคะ ทุกคนเป็นการเจาะเด่นวิ่งรูดนะคะ แยกแต่ละนอยแต่ละรอบนะคะ ทุกท่านถ้า FC ไม่ชอบเลยตัวเด่นที่ใจวางไว้ให้พิจารณาเลขเด่นประจำวันได้ที่ท้ายคลิปหรือมัดรวมนะคะ ทุกคน เลขเด่นประจำวันมีเข้ามีหลุดทุกวัน แต่ว่าท่านจะสามารถนำไปใช้ได้ทั้งวันทุกรอบในแต่ละวันนะคะ ก่อนอื่นไปรับชมวันที่ 18 ก่อนว่าเข้าหรือหลุด สำหรับวันที่ 18 นะคะทุกคนจะให้เด่นเฉพาะกิจ 4 และ 3 พี่น้อง หลุดหมด 2 วันแล้วนะคะ ทุกคนขาพี่น้องหยุดก่อนเด้อพี่น้องเด้อละฮานอยแปลกๆนะคะทุกคน2วันนี้หลุดหมดติดต่อกันแล้วนะคะทุกคน ประวัติศาสตร์ติดต่อกันแบบนี้2มือพี่น้องไม่เคยติดต่อแบบนี้2วันเลยนะคะทุกคน เด่นเฉพาะกิจให้4และ3หลุดหมดนะคะมา1 6 7 9 5มัดรวมก็หลุดพี่น้อง เลขเด่นประจำวันมา9กาชาติให้3และ2มา5 1 5 5 8คู่ด้านบนมันมา1 5บทสัมพันธ์กันพี่น้องมือนี้มัดรวมมา8นะคะทุกคน พิเศษให้9และ8มา2 0 3 6 6ลุดเมดอิลีพี่น้องมือนี้นะคะทุกคน โดยปกติให้2และ1มา5 7 0 7 5 VIP ให้6และ5มา3 9 2 3 3คู่ด้านบนมา2 9 9 2กับ3 3เนาะพี่น้องค่ะ เอา จะอยากให้ทุกท่านหยุดนะคะทุกคนประวัติศาสตร์การหลุดพี่น้อง หลุดแบบนี้ นานมากแล้วนะคะทุกคนที่ไม่หลุดแบบนี้นะคะ สำหรับวันที่19ใจก็ผลการออกรางวัลพี่น้องจะเห็นประกาศหลุด ขอโทษขออภัยนะคะทุกคนค่ะวันนี้ใจก็ผลการออกรางวัลวันที่18มานะคะ4ตัวบนนอยปกติ5570นอยพิเศษ2 1203นอย VIP 0392พี่น้องวันนี้ใจอยากให้หยุดนะคะทุกคนมันหลุดติดต่อกัน2วันแล้วนะคะ FC ค่ะ มาดูค่ะ5บวก5บวก7บวก1บวก2บวก3บวก3บวก9บวก2ได้37 37ลบ1เหลือ36บวก1ได้38นะคะ จะจับ2ตัวเหมือนเดิมใครอยากได้3ตัว361ถึง369 371ถึง379 381ถึง389นะคะทุกคน เมื่อวานนี้ก็3ตัวก็มาเลขโต๊ดนะคะทุกคน167นะคะทุกคนมาหน่อยเฉพาะกิจนะคะ เป็น617เนาะพี่น้อง เอามาลุ้นต่อพี่น้องขาวันที่19คู่ผลรวมคือคู่ผล37นะคะทุกคนลบ1เหลือ36บวก1ได้38เจจะเอา3คู่นี้ค่ะทุกคนมาหาความน่าจะเป็น2ตัวบนล่างให้รับชมใครอยากได้3ตัว361ถึง369 371ถึง379 381ถึง389นะคะ FC ขา6 7 8ตัวท้ายใจจะมาจับ1ถึง9นะคะ61 62 63 64 65 6 67 68 69 71ถึง79 71 72 73 74 75 76 77 78 79 81ถึง89 81 82 83 84 85 86 87 88 89นะคะทุกท่าน61ถึง69จะมัก61 65 66 67นะคะ71ถึง79 72 74 75 78 79นะคะ81ถึง89 81 84 85 86 89นะคะทุกคนนี่คือคู่ความน่าจะเป็นแต่ทีนี้นะคะทุกคนมาดูตัวเด่นนะคะทุกคน แต่ว่าวันนี้นะคะทุกคนแอดมินบอกเลยว่าอยากให้หยุดนะคะพี่น้องเพราะอะไรนะคะ FC ขา หลุดติดต่อกัน2วันหมดแล้วนะคะทุกคนบ่เคยหลุดแบบนี้มาโดนแล้วจะอยากให้พี่น้องเศร้าเมยก่อนนะคะทุกคนสำหรับฮานอยเนาะค่ะ เด่นเฉพาะกิจนะคะทุกคนอยู่ที่3และ2ตัวเด่นนะคะค่อยมาดูตัวเจาะเนาะพี่น้องกาชาติ0และ9พิเศษเศษ4และ3ปกติ1และ0 VIP 3และ2นะคะทุกคนมาดูตัวเจาะค่ะ เฉพาะกิจกับ VIP มีความเป็นไปได้ที่จะมาเลขเบิ้ลเบิ้ลก็จะมีเบิ้ลในตัว33กับ22หรือคู่เบิ้ลด้านบน ไม่งั้นก็รอดูเลขเบิ้ลประจำวันนะคะทุกคนก็แล้วแต่ความชอบเนาะค่ะ3กับ2ตัวเจาะนะคะทุกคนนอยเฉพาะกิจกับนอย VIP ใจจะพูดครั้งเดียวก็คือ62 72 82 63 73 83กาชาติ0และ9 69 79 89พิเศษ4และ3 63 73 83 64 74 84นะคะทุกคนปกติ1และ0 1 6 1 7 1 8 1นะคะทุกคนสำหรับเลข0นะคะทุกคนค่ะ กาชาติเจได้บอกพี่น้อง69 79 89นะคะทุกคน ศูนย์ประจำวันนะคะทุกคนวันพฤหัสบดี FC ฟังดีๆนะคะใจจะบอกแค่2รอบ FC จะสามารถนำไปใช้ได้ทั้งวันนะคะ 0110 0440 0550 0770 0220 อีกครั้งค่ะ 0110 0440 0550 0770 0220 เลข0ข้างต้นนี้ FC จะสามารถนำไปใช้ได้ทั้งวันทุกรอบในแต่ละวันสำหรับสายวิ่งสายรูดนะคะ สำหรับใครที่ชอบจับคู่นะพี่น้องจะพูดผิดนะคะทุกคนชอบเลข0นะคะ มัดรวมอยู่ที่6กับ0นะคะทุกคน คู่มัดรวมคู่ด้านบนวันนี้มีแค่6 3คู่เท่านั้นก็คือ 6 6 7 6 8 6นะคะทุกคน เลข0ก็เหมือนที่ใจบอกเดี๋ยวใจจะบอกอีกครั้งนะคะทุกคนเพราะวันนี้0หลาย0 0110 0440 0550 0770 0220 อีกครั้งค่ะ 0110 0440 0550 0770 0220 เลข0ที่ใจบอกข้างต้นเมื่อกี้นี้ท่านจะสามารถนำไปใช้ได้ทั้งวันนะคะทุกคน ทีนี้นะคะเรามาดูเลขเด่นประจำวันแล้วเรามาสังเกตฮานอยกันนะคะทุกคนค่ะสังเกตตั้งแต่นอยแรกไปเลยนะคะทุกคน เลขเด่นประจำวันอยู่ที่5กับ0เบิ้ลประจำวันคือเบิ้ล55 5กับ0นี้ FC สามารถนำไปใช้ได้ทั้งวันสำหรับวันพฤหัสนะคะทุกคน5กับ0สามารถใช้ได้กับทุกวันพฤหัส เนาะค่ะ มาดูค่ะทุกคนค่ะสังเกตฮานอยไปนำกันพี่น้องเจลืมบอกนะคะ FC ถ้าใครไม่ชอบคู่ด้านบนให้จับเด่นแยกใส่มัดรวมตัวอย่างเช่น หน่วยเฉพาะกิจ3และ2มัดรวม6และ0เจทำให้ดูแค่หน่วยเดียวนะคะแต่ว่าก็ต้องสังเกตก่อนว่าเข้าไหมหน่วยแรกเข้าไหมหน่วย2เข้าไหมต่อไปค่อยตามนะคะทุกคน3 2 2 3 3 6 6 3 3 0 0 3 2 3 3 2 2 6 6 2 2 0 0 2อย่างนี้เป็นต้นนะคะทุกคน ทีนี้มาสังเกตฮานอยนะคะทุกคน นอยเฉพาะกิจนอยกระชาตินอยพิเศษให้ท่านสังเกตว่าตัวเด่น ไหลหรือไม่นะคะทุกคน ถ้าตัวเด่น3น้อยนี้ไม่เข้าให้มาดูว่ามัดรวมไหลหรือเปล่านะคะเลขเด่นประจำวันไหลไหม เลขเด่นประจำวันไหลตามเลขเด่นประจำวันมัดรวมไหลตามมัดรวมนะคะ6ไหลตาม6 0ไหลตามไหล ตาม0 5ไหลตาม5นะคะทุกคน แต่ว่าถ้า3น้อยนี้ ไม่เข้าเลยนะคะทุกคนทั้งเลขเด่นประจำวันทั้งมัดรวมนอยปกติกับนอย VIP ให้ทุกท่านหยุดนะคะทุกคนตัวอย่างมีให้เห็น2วันติดต่อกันแล้วนะคะทุกคนคะคือหลุดหมด หยุดนะคะทุกคนวันต่อมาท่านค่อยมาลุ้นใหม่นะคะทำแบบนี้ไปทุกๆวันพี่น้องสิบ่ได้อกหักหลายรอบ นะคะทุกคนอกหักครั้งเดียววันต่อมา ค่อยมาตามใหม่เนาะค่ะ ค่ะทุกท่านค่ะสำหรับแนวทางฮานอยวันที่19ธันวาคม2567เจก็ต้องเอาไว้แค่นี้นะคะขอขอบคุณทุกการรับชมทุกการกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดคอมเมนต์ค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสุขๆมันๆสุขสุขคนด้วยพี่น้องค่ะสวัสดีค่ะ